ลมหายใจ หมุนไปในทุกวัน อาจดูว่าไม่สำคัญ เรานั้นลองมองให้ดี ทุกวินาที ล้วนมีพันเปลี่ยน เวลาว่ายเวียน เกินรับรู้ไว้ด้วยใจ สติจงมาสติมา ใช้สติแก้ปัญหา รับและรู้ไว้ทั้งกายและใจ ระลึกเอาไว้ทุกช่วงเวลา มองให้เห็นสิ่งที่เป็นด้วยดวงตา สติมา สติมาเกิดปัญญาและปัญหาพาสุขใจ
ตอนนักเรียนแลกเปลี่ยน
สวัสดีจ้ะเด็กๆ วันนี้เรามีเพื่อนร่วมห้องคนใหม่ เขาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนจากต่างประเทศจ้ะ
ดูสิ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับทีโอด้วย
Hello, nice to meet you guys.
โอ้โรงเรียนเราจะมีชาวต่างชาติกับเขาแล้ว อินเตอร์สุดๆไปเลย
ทีโอจะมาอยู่เมืองไทยสามเดือน โดยจะอยู่ในความดูแลของพ่อแม่ต้อง ที่บ้านของต้องนะจ๊ะ
ถูกต้องแล้วครับ นักเรียนอินเตอร์ก็ต้องอยู่ที่บ้านอินเตอร์ จริงไหมล่ะ
เอาละจ้ะ ยังไงฝากทุกคนช่วยกันดูแลทีโอ และเป็นเจ้าบ้านที่ดีด้วยนะ
ค่ะ ก่อนอื่นเริ่มจากการที่ทักทายแบบคนไทยด้วยกันไหว้แบบนี้นะ แล้วก็พูดว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ You are doing great.
เย้
ค่อยๆฝึกภาษาไทยไปนะทีโอ เดี๋ยวก็รู้เรื่อง
ผมเคยเรียนภาษาไทยอยู่ พูดไทยได้นิดหน่อย
ครูฝากดูแลทีโอด้วยนะ
เอาละบทเรียนที่สองฝึกกินอาหารไทย
นี่คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำฝีมือป้าฉันเอง พอป้ารู้ก็รีบเอามาส่งให้เลย อยากให้ชาวต่างชาติรีวิวอ้าวลองดูเลย
ขอบคุณค่ะ
อ๋อเดี๋ยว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 จะกินให้ดูเป็นตัวอย่าง นี่ลูกชิ้น อืมอืมอร่อย นี่หมูชิ้น อืมอืมอร่อย นี่ตับ อืมอืมส่วนนี้เกี๊ยวทอด
เฮ้ยหมีนายจะกินหมดจานแล้ว
นี่โยมหมี ตกลงจะให้โยมทีโอกิน หรือให้โยมหมีกินกันแน่
โทษที มันเพลินไปหน่อยอ่ะ
งั้นเอาของมะลิไปกินก่อนแล้วกัน ถือเป็นการเลี้ยงต้อนรับทีโอ
ขอบคุณค่ะ กินไหม
อืมอาตมาเป็นเณร พอเลยเพลแล้วก็ฉันไม่ได้
งั้นเดี๋ยวไอฉันแทนให้
ว่าแต่ทำไมสีผิวทีโอไม่เหมือนพวกเราเลยอ่ะ
โยมทีโอเป็นคนต่างชาติ มันเป็นเรื่องของพันธุกรรม สีผิวก็เลยไม่เหมือนกัน
ที่พุงหมียังไม่เหมือนพุงทีโอเลยอะ
อืม โอ้ โห
พุงหมีใหญ่กว่าตั้งเยอะ
อันนี้ไม่ใช่พันธุกรรม
<laughs>
แต่อันนี้เป็นเรื่องของนิสัยการกิน โยมหมีกินเยอะก็เลยพุงใหญ่
หมีบ้านไอเรียกแบร์ หมีกับแบร์พุงเหมือนกันเลย ไอชอบ มันอุ่นดี
ใช่
อืมทีโอ การตักบาตรเป็นไปเพื่อการละกิเลส ความเห็นแก่ตัว และอุทิศส่วนกุศลให้แก่บุคคลอันเป็นที่รักที่ล่วงลับไปแล้ว
นั่นน่ะ พระมาแล้วเตรียมตัวนะทีโอ
อืม อืม
ครับ
อืมเอาเลย
ครับ สวัสดีครับสติมา
อายุวันโนสุขังพลัง
แบบนี้ต้องเจอลูกเตะสลาตัน
ลูกเตะสลาตัน หัวฉัน
เกิดอะไรขึ้น
มีบาดเจ็บไหม
ขอโทษขอโทษเตะแรงไปหน่อย
โชคดีนะที่โยมทีโอรับได้ทันพอดี
ขอบคุณนะทีโอ ไม่อย่างนั้นนะฉันคงจะโดนบอลอัดสลบแน่เลย
ไม่เป็นไร ขอเล่นด้วยนะ
เฮ้ยโอ้โห โอ้ทีโอเก่งจัง ให้ทีโอไปคัดตัวเข้าทีมโรงเรียนดีกว่า ถ้าได้ทีโอเข้าทีม โรงเรียนเราต้องชนะได้แชมป์แน่ๆเลยล่ะ
อ้าว เณรสติมาก็มาดูบอลด้วยเหรอ
อืมอาตมาตามหลวงตามาทำธุระที่นี่น่ะ
อ๋อ เรื่องที่โรงเรียนกับทางวัดจะร่วมกันระดมทุนบริจาค ช่วยเหลือผู้ลี้ภัยของ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ใช่ไหมล่ะ
ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ผู้ลี้ภัย คืออะไรอ่ะ
ยู เอ็น เอช ซี อาร์ Refugee
อะไรนะจี้จี้อ่ะใครโดนจี้หรอ
Refugee แปลว่าผู้ลี้ภัย ผู้ลี้ภัยก็คือคนที่ถูกคุกคามริดรอนสิทธิเสรีภาพ จนไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ในประเทศตนเองได้
ใช่แล้วล่ะ พวกเขาเดือดร้อนต้องลี้ภัยออกจากบ้านเกิดของตัวเอง ส่วน ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เป็นองค์กรที่ช่วยเหลือผู้ลี้ภัยทั่วโลก
ฮะ แล้วพวกเราจะช่วยอะไรได้บ้างอ่ะ
แม่ของมะลิก็กำลังชวนชาวบ้านคุยเรื่องนี้กันอยู่นะ
อ๋ออ๋ออ๋อเออมะลิ นี่ทีโอเล่นบอลเก่งมากเลยอ่ะ ฉันกับต้องจะพาทีโอไปคัดตัวทีมฟุตบอลที่โรงเรียนน่ะ
เอ๊ะหัวหน้าทีมเขาคุยอะไรกับโค้ชนะ
นั่นเด้เข้าไปฟังกันเร็ว
เดี๋ยวมาลิตามไปนะ ขอไปคุยกับแม่แป๊บนึง
อืม
เชื่อผมเถอะครับโค้ชแบบนี้ไม่ไหวหรอก ต่างชาติต่างภาษาจะเล่นด้วยกันได้ยังไง โอ้ Hi
ใช่ใช่เลย
How are you? Let's go. Get out. ชิวชิวเห็นไหมโค้ชคุยกันไม่รู้เรื่อง จะมาเป็นทีมเดียวกันได้ยังไงอ่ะ
เอาน่าลองดูก่อน ยังไงฟุตบอลก็เป็นภาษาสากลนะ
ก็ได้ ถ้าโค้ชอยากลองดูก็ได้
ไปเลย
เอาเลย
เฮ้ย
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 เฮ้ยมาเลย
เฮ้ย นี่มันแกล้งกันดีหว่า
มามา
เน่ รับด้วยรับด้วยลงมาเลย
เย้ ทีโอเก่งมากเลย
เฮ้ยทีโอ เก่งมาก เริ่มมาซ้อมตั้งแต่เย็นนี้นะ
ขอบคุณค่ะ
ดีใจด้วยนะทีโอ ได้เข้าทีมแล้วอะ
แถมใจเย็นมากๆด้วย ขนาดถูกรุ่นพี่แกล้งก็ยังอดทนได้เลย
เออ ไม่เข้าใจเลยอะจะแกล้งอะไรกันนักกันหนา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร I love football
เรื่องระดมทุนช่วยผู้ลี้ภัยน่ะ แม่เล่าให้ฟังว่าไม่มีใครเห็นด้วยเลย ชาวบ้านไม่ช่วยกันบริจาค
อ้าว ทำไมล่ะ ปกติหมู่บ้านเราก็ใจดีออก มีงานที่วัดทีไรก็ร่วมแรงร่วมใจช่วยกัน
ชาวบ้านบอกว่าจะเอาตังค์ไปช่วยต่างชาติทำไม
ต่างชาติอีกแล้ว รุ่นพี่ก็ไม่ชอบทีโอ แกล้งทีโอ เพราะว่าเห็นเป็นคนต่างชาติเฉยๆ
นั่นนะสิ น่าหงุดหงิดชะมัดเลยไม่เป็นไรนะมะลิทีโอ เรารู้ว่าใครจะช่วยเราได้
อืม อืม
อะไรน่ะน้ำมนต์เหรอเณรสติมา
นี่ไม่ใช่น้ำธรรมดานะ แต่น้ำเนี่ยอาจจะทำให้พวกเราชนะการแข่งที่จะถึงนี้ได้เลยล่ะ อ้าว ขอให้ทั้งทีมจุ่มมือลงน้ำพร้อมๆกัน
เอาหน้าเอาหน้าน้ำมนต์ไง
จุ่มก็จุ่มนะ
ร้อนนะเนนเล่นอะไรเนี่ยน้ำมนต์อะไรอ่ะฉันไม่เอาด้วย
ร้อนไหมครับโยมทีโอ
ร้อนสิเป็นใครก็ต้องร้อนทั้งนั้นแหละเณรเสียสติหรือเปล่าเนี่ย
ใช่แล้วล่ะเป็นใครก็ต้องร้อนคนเหมือนกันร้อนเหมือนกันโยมเก่งกับโยมทีโอต่างชาติต่างภาษาต่างผิวพรรณแต่กลับรู้สึกร้อนเหมือนกัน
เณร จะบอกอะไรยิ่งพูดยิ่งงง
คนทุกคนเป็นคนเหมือนกันกับเราร้อนเหมือนกันเย็นเหมือนกันเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันอะไรที่เป็นความต้องการของเราคนอื่นเขาก็ต้องการเหมือนกันไม่มีความแตกต่างระหว่างความเป็นคนโยมเก่งเข้าใจถึงความรู้สึกของโยมทีโอบ้างหรือยัง
ครับเณรผมเข้าใจแล้วครับทีโอฉันขอโทษจริงๆแล้วนายเล่นได้ดีนะฉันก็อิจฉาที่นายเล่นเก่งเลยหาเรื่องโทษว่านายเป็นต่างชาติฉันขอโทษจริงๆเราทีมเดียวกันนะทีโอ
ดีมากเณรสติมา
ความร้อนเป็นสากลสำหรับคนธรรมะก็เป็นสากลสำหรับคนทุกชนชาติทุกภาษาเช่นกัน
<laughs> รู้ไหมที่เราเป็นแชมป์ได้เพราะอะไร เพราะเราร่วมแรงร่วมใจกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพื่อเป็นรางวัลให้กับทุกคน ครูตัดสินใจว่าจะแบ่งครึ่งหนึ่งของเงินรางวัลไว้เป็นเงินของทีมส่วนอีกครึ่งหนึ่งมาช่วยกันคิดเถอะว่าเราจะเอาไปทำอะไรกันดีเนี่ยฮะ
ผมรู้แล้วครับว่าเราจะเอาเงินไปทำอะไรดี เราทุกคนลงความเห็นกันแล้วครับว่าจะมอบส่วนหนึ่งของเงินรางวัลให้กับองค์กรการกุศลที่ช่วยเหลือผู้ลี้ภัยโดยไม่แบ่งแยกเชื้อชาติครับ ทีโอจะเป็นตัวแทนของทีมเราเอง
จริงเหรอคะ
ขอบคุณเด็กๆทุกคนแทนผู้ลี้ภัยทุกคนด้วยนะรับรองว่าเงินทุกบาททุกสตางค์จะช่วยให้ชีวิตพวกเขาดีขึ้นอย่างแน่นอน
นี่จะไปบริจาคให้ต่างชาติทำไมเหรอเสียดายตังค์
โยมจำปีทุกวันนี้ยังสวดมนต์แผ่เมตตาอยู่ไหม
โอ้ยสวดสิคะหลวงพ่ออีฉันก็สวดมนต์อยู่ทุกวันนั่นแหละเจ้าค่ะ
แล้วทำไมการแผ่เมตตาของโยมถึงไปไม่ถึงผู้ลี้ภัยเหล่านั้นสักทีล่ะ
เออเออคือว่า
อาตมาก็ต้องขอชื่นชมทุกคนด้วยถ้าความเมตตาของเรามีจำกัดความช่วยเหลือก็จะไปไม่ถึงคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก
เอ้ามาถ่ายรูปกันถ่ายรูปหมู่กันหน่อยเด้อ
โยมแม่ครับวันนี้อาตมายิ่งเข้าใจกระจ่างชัดว่าคนทุกคนเป็นคนเหมือนกับเราเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันอะไรที่เป็นความต้องการของเราคนอื่นก็ต้องการเช่นกันค่าของคนไม่ได้วัดกันที่สีผิวแต่วัดกันที่สติปัญญาและสิ่งดีๆที่เขามอบให้แก่โลกใบนี้ ถ้าเราทำให้ทุกคนเข้าใจในสิ่งนี้ได้ผมเชื่อว่าสังคมเราจะน่าอยู่และโลกเราก็จะสงบสุขขึ้นครับ
สติสอนให้เราพึงระลึกทุกการกระทำเพื่อระลึกและจำจึงทำไม่พลั้งไปเพราะถ้าเราพลาดพลั้ง ใจจะสุขได้อย่างไรมีสติคงไว้สติมาปัญญา สติสอนให้เราพึงกระทำในชาวปัญญา จะนำพาทุกสิ่งผ่านไปด้วยดี ให้ชีวิตเรานี้ได้มีสุขทั้งกายใจ เพียงสติคงไว้สติมาปัญญา สติจงมาสติมาปัญญา